Sniper หรือพลซุ่มยิง กระสุนทุกนัดที่ออกจะต้องหวังผลได้ วันนี้พี่อัยจะพาน้องๆมารู้จักกับวิธีการเทรดแบบ sniper นะครับ การเทรดแบบ sniper เป็นการเทรดที่ ต้องใช้เวลาในการรอคอยออเดอร์นะครับ แต่ว่าทุกออเดอร์ที่ออก จะต้องหวังผลได้ มีสคริปต์ล่าสุดจาก CapitalBear ที่ชื่อว่า Sniper Reversal นะครับ สคริปต์ตัวนี้นะครับก็ อาจจะต้องใช้เวลาในการรอออเดอร์นิดนึงนะครับ แต่ว่ามีความแม่นยำสูงมากครับ ต้องบอกว่า ช้าแต่ชัวร์ค่อนข้างที่จะ แม่นยำสูงจริงๆนะครับพี่อัยสังเกตแล้วก็ backtest มาเนี่ยสามารถทำความเข้าใจและอธิบายด้วยหลักของเหตุและผลได้นะครับ จริงๆแล้วพี่อัยตั้งใจจะเข้าแค่ออเดอร์เดียว แต่ว่าจังหวะมันได้ก็ มีตัวอย่างมาให้น้องๆดู2ออเดอร์รวดนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ก็จะไปดูตัวอย่างออเดอร์พี่อัยประชาสัมพันธ์นิดนึง ในเรื่องของโบนัสและสคริปต์ตัวใหม่ล่าสุดนี้นะครับ สมาชิกหรือว่าเทรดเดอร์ที่มีบัญชีเก่าและบัญชีใหม่นะครับ สามารถที่จะขอรับสคริปต์ตัวนี้ได้ฟรีนะครับ รวมถึงเทรดเดอร์ที่อยู่ในประเทศลาวด้วยนะครับ เพียงเติมเงินขั้นต่ำที่ 30 ดอลลาร์หรือ 1,000 บาทนะครับ จะได้รับสคริปต์ฟรีนะครับ ผ่านลิงก์นะฮะ ผ่านลิงก์ที่พี่อัยจะลงไว้ให้ตรงนี้นะครับ ระบบจะส่งสคริปต์และอีบุ๊กให้ทางอีเมลภายใน 24 ชั่วโมงครับ ส่วนเรื่องของโบนัส 500% เดือนนี้พิเศษนะครับ ขยายเวลาแจกโบนัส 500% ออกไปอีก 1 เดือนนะครับ เพียงเติมเงิน 100 ดอลลาร์ ระบุรหัสลับ CB 500 นะครับ จะได้โบนัส 500% ถ้าเติม 50 ดอลลาร์ จะได้โบนัส 100% และถ้าเติม 20 ดอลลาร์นะครับ จะได้รับโบนัสที่ 50% ครับ ส่วนกิจกรรม Trade to Win นะครับ แจกทริปฮ่องกง 3 วัน 2 คืนนะครับ มูลค่าสูงสุดของของรางวัล 25,000 บาท เงื่อนไขกิจกรรมคือเป็นผู้ที่เทรดและมียอดเงินสะสมสูงสุดภายในวันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม จะได้รับรางวัลนะครับ แล้วก็จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันที่ 5 สิงหาคมนี้นะฮะ นี่คือสิ่งดีๆที่ CapitalBear มอบให้กับนักเทรดทุกท่านนะครับ นอกจากจะแจกสคริปต์ใหม่ล่าสุดฟรีแล้วนะครับ ยังลุ้นท่องเที่ยวต่างประเทศฟรีอีกด้วยนะฮะ เอามาครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ 1 กันนะครับ จาก สคริปต์ใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้นะฮะ เป็น sniper นะฮะ นี่นะครับ เกิดสัญญาณลูกศรชี้ลงนะครับ พี่อัยรอกดเข้าออเดอร์ sell โอเคนะครับ กดเข้าออเดอร์ไปแล้วเมื่อกราฟยกขึ้นไปหาจุดตัดนะครับ สังเกตนะครับเส้น SMA นะครับ โค้ง ทำท่าจะตัดนะฮะ แล้วก็เกิดแท่งแรงขายแข็งแรงนะครับ สามารถกลืนกิน แท่งแรงซื้อก่อนหน้าได้นะครับ เห็นไหมฮะ เกิดลูกศร เป็นสคริปต์นะครับ ลูกศรตรงนี้เป็นสัญญาณนะครับที่ CapitalBear บอกว่ามีโอกาสที่จะลงต่อตรงนี้สูงนะครับ พี่อัยก็รอให้ยกขึ้นไปหาจุดตัดแล้วก็กดนะครับ เพื่อที่จะได้ จุดเข้าที่ได้เปรียบนะฮะ อันนี้เป็นออเดอร์ที่ 1 ครับ พี่อัยเติมเงินที่ 100 เหรียญนะครับ ก็เทรดไปที่ 100 เหรียญครับ ก็ค่อนข้างมั่นใจในสคริปต์ตัวนี้นะฮะ Sniper Reversal นะครับ จุดกลับตัวโอ้โห นิดเดียวนะครับออเดอร์นี้ ใจหายใจคว่ำแต่ก็ win ไปนะครับออเดอร์นี้ถ้าเข้าออเดอร์เองพี่อัยก็กดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเส้น SMA กำลังจะตัดนะครับ แล้วก็แท่งก่อนหน้าเป็นแท่ง แรงขายนะครับกลืนกินแท่งแรงซื้อนะครับ ได้เต็มแท่งเลยนะครับ ก็กดเข้าออเดอร์ sell แน่นอนนะครับ ถือว่าสามารถอธิบายด้วยหลักของเหตุและผลได้นะครับ สามารถทำความเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ อันนี้เป็นแท่งกลืนกินนะครับ แล้วก็เส้น SMA กำลังจะโค้งตัดลงก็กดเข้าออเดอร์ sell ไป นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูอีกสักหนึ่งออเดอร์นะครับ จริงๆแล้วก็จะเข้าออเดอร์เดียวนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะฮะมีสัญญาณเกิดขึ้นนะครับ คู่ล่างซ้ายนะฮะล่างซ้ายตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ มีสัญญาณ buy เกิดขึ้นเมื่อสักครู่เราเข้าในออเดอร์ sell นะครับ ตรงนี้จะเป็นออเดอร์ buy จะสังเกตว่าแท่งนี้เป็นแท่งกลืนกินอีกแล้วนะฮะแท่งกลืนกินเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ มีสัญญาณนะครับ มีสัญญาณจาก CapitalBear นะครับ บอกให้กดเข้า order buy นะครับ เป็นสัญญาณ sniper นะครับพี่อัยกดเข้า order buy ไป นี่นะฮะเป็นลูกศรสีเขียวชี้ขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่า มันสามารถใช้งานได้ง่าย ๆนะครับ เพียงแค่ดูสัญญาณนะครับ แต่ว่าพี่อัยต้องบอกตรงนี้นะครับว่าสัญญาณ sniper นะครับ ตัวนี้ก็ ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาในการรอนิดนึง แต่ว่าคุ้มนะครับ slow but sure นะครับ ช้าแต่ชัวร์ครับออเดอร์ค่อนข้างที่จะอธิบายด้วยหลักของเหตุและผลได้นะครับ น้องๆสังเกตนะครับ กลุ่มของแท่งเทียนก่อนหน้านะฮะมีการสลับแท่งอยู่นะฮะแล้วก็ จนมาเจอแท่งแรงซื้อนะครับ ที่สามารถเก็บแท่งแรงขายได้หมดเลยนะฮะ เนี่ยตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ มีการสลับแท่งของแท่งเทียนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีแท่งแรงซื้อกลืนกินนะครับ ก็กดเข้าออเดอร์ buy ไปก็ win ไปครับสำหรับออเดอร์ที่ 2 ตรงนี้นะฮะ ถือว่าหวังผลได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับสคริปต์ใหม่ล่าสุดจาก CapitalBear นะครับ Sniper Reversal นะครับ ก็ ขอบคุณ CapitalBear อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่มอบสิ่งดีๆให้กับนักเทรดมาโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้พี่อัยก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดกับ CapitalBear ก็รีบเลยนะครับ นอกจากจะได้รับสคริปต์ฟรีแล้วยังลุ้นท่องเที่ยวต่างประเทศฟรีอีกด้วยนะครับ คลิปนี้พี่อัยก็คงจะต้องลาเพียงเท่านี้นะครับ น้องสวัสดีครับผม